สวัสดีครับ ผมมาพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตซาวแท็กด้วยครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้อง มาเบิ่งน้ำท่วมครับ อยู่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี่เป็นครับเป็นถนนทางหลวงชนบทสาย สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กิโลแปด ตำบลมะค่านะครับ ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นหนองเดินครับ เขาเอิ้นว่าหนองเดิน หนองเดินนี่ก็จะมีหมู่บ้านที่มีนาอยู่หนองนี่ครับ ก็คือ อ่า บ้านวังบัว แล้วก็บ้านโนนขวาวนะครับ เพิ่นสิมีนาอยู่แถบนี้ อ่า ไทบ้านมะค่าบ้านไผ่ก็มีบางส่วนครับ นะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมหมดแล้วครับ น้ำท่วมหมดแล้วขึ้นมาหมดแล้วครับ ไหลย้อนขึ้นมานะครับ จากบ้านไข่นุ่นนะครับ อ่า จากฝายวังย่างพุ่นล่ะครับ อำเภอคลองชัยไหลย้อนขึ้นมานะครับ ไหลท่วมย้อนขึ้นมา ตอนนี้ก็ท่วมหมดแล้วครับ ก็มีถนนเส้นนี้แหละครับ กั้นไว้นะครับ กั้นไว้บ่ให้น้ำ บ่ให้น้ำล้นไปอีกฝั่งนะครับ ถ้าสังเกตอีกฝั่งนึงเนี่ย เขามันก็ยังยังมีอยู่ครับ มันกำลังออกห่วงนะครับเนาะ กำลังออกห่วงอยู่ เขาเพิ่นกำลังออกห่วงงามครับ เป็นเขาหอมมะลินะครับเนาะ เห็นไหมนะครับ แต่ฝั่งนี้นี่หมดแล้วครับ นะครับ ฝั่งหนองเดินนะครับหมดแล้ว ท่วมหมดแล้ว บ่เหลือแล้วครับ น้ำยังไหลย้อนขึ้นอยู่คือเก่าครับ นะครับ เมื่อกี้ผมมาจากทางหลักแปดนะครับ อยู่สะพานข้างวัดป่าวังเลิง น้ำกำลังเริ่มขึ้นครับ กำลังขึ้น แล้วก็ยังไหลย้อนอยู่ แล้วก็ผมได้ติดตามระดับน้ำของฝายวังย่าง ซึ่งเป็นตัว ยกระดับน้ำขึ้นนะครับ เป็นตัววัดระดับน้ำว่ามันสิขึ้นหน่อยขึ้นหลายของของแถวตำบลมะค่านะครับอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ว่ามันขึ้นหลายขึ้นน้อย ก็ปรากฏว่ามันก็ยังขึ้นอยู่ครับ ขึ้นมือละสิบห้าเซน ขึ้นมือละสิบห้าเซน แต่ก็ยังขึ้น อัตราการขึ้นยังขึ้นน้อยก็ช่วงแรกๆครับ ช่วงแรกๆขึ้น สามสิบ สี่สิบเซนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ขึ้นประมาณสิบห้าเซนอยู่ ก็ยังไหลย้อนขึ้นครับ ยังอีกโดนครับ ผมว่าคงสิเพิ่มระดับขึ้นไปอีกจัก ยี่สิบสามสิบ เซน มันเหลืออีกประมาณ สามสิบ เซนก็สิฮอดปีห้าสี่แล้วครับ อีกเหลือ เหลืออีก ยี่สิบ เซนก็สิฮอดปีหกสิบนะครับเนาะ จะเห็นว่าปีนี้ก็ ชาวนาแถบ บ้านวังบัว บ้านโนนเขาบ้านไผ่นะครับ ไผ่น้ำเที่ยงของตำบลมะค่าตำบลขามเฒ่าพัฒนา นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอาครับ มันเป็นจั่งซี้แหละครับ <laughs> เบิ่งเอา <laughs> หน้าแถบนี้บ่เหลือนะครับ นะครับ ฝั่งหนองเดินนี่บ่เหลือนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็ขอจบการรายงานอ่า น้ำท่วมแถวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมจะเดินทางต่อไปยังบ้านโนนตาลนะครับเนาะครับตอนนี้ผม มาอยู่ ระหว่างบ้าน เปื่อยน้ำกับบ้านโนนตาลเนาะครับเนาะ ถ้ามองไปข้างหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านโนนตาลครับแต่ข้างหลังผมนี่ ก็คือเป็นบ้าน เปื่อยน้ำครับบ้านเปื่อยน้ำบนถนนสาย ทางหลวงชนบทสายสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับหลักแปดหรือว่าปอแดงมะค่าเนาะครับเนาะ ผมจำได้ว่าปีหกสิบเนาะครับเนาะ ทงนี้เนี่ยมันท่วมคือกันครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มไหลเข้าแล้วครับมันเอ่อขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเอ่อขึ้นมาแล้ว ทงนี้สิเห็นว่าน้ำท่วม ขาวไปหมดเลยครับ แต่ว่าธงข้างหลังผมเนี่ย ธงข้างหลังผมนี่ปรากฏว่ามันบ่ท่วมนะครับ มันบ่ท่วมแต่ปีนี้มันมาทางนี้ครับน้ำครับอันนี้ ที่เราตีเลี้ยวเห็นเป็นทิว ต้นไม้นะครับบ่ไกลจากนี้ไปเท่าใดนี่คือคือแม่น้ำซีเนาะครับเนาะอยู่บ่ไกลกันปานใดดอกประมาณจักใช้เวลาเอ่อระยะทางประมาณกิโลถึงสองกิโลนะครับเป็นแม่น้ำซี มันลอดเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ลอดเข้ามา เห็นเห็นน้ำขาวๆแล้วครับฟังบุญ เขาต้นใดเผาไผต้นเตี้ยก็ คือท่วมไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขากำลังออกฮวงครับ มื้อนี้วันที่สิบห้าตุลาคม สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ กลางเดือนตุลาพอดี เขาก็เริ่มออกฮวงแล้วครับเห็นเนี่ยเขาเริ่มออกฮวงแล้วแต่ว่าระดับน้ำก็ยัง คันขึ้นอีกจักสามสิบเซนก็สิรอดอยู่ดอกครับ แต่ว่าคันขึ้นหลายกว่านี้นี่ ฮวงเขาสิจุ่มน้ำพอดีนะครับสิลำบากอยู่คือกันเขามันสิแช่น้ำเนาะครับเนาะ ทงนี้ก็ คันขึ้นบ่เกินสามสิบเซนผมก็ ก็ว่าสิรอดนะครับก็สิดีใจนำเพิ่นเพิ่นอยู่ครับว่าทงนี้คือสิรอดนะครับ ตอนนี้มันกำลังเอ่อขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำน้ำจั่งซี้มันไหลเข้าอยู่ครับเป็นน้ำไหลเข้า มันน้ำบ่ทันนิ่งนะครับเนาะเราก็เลยบ่ทันรู้ว่ามันสิขึ้นมาสูงเท่าใด คงสิอีกจักอาทิตย์หนึ่งน่ะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิรู้ว่ามันสินิ่งบ่นิ่งนะครับเนาะผมก็คิดว่าบ่เกินอาทิตย์ก็สิรู้แล้วว่าน้ำมันสิขึ้นสูงส่ำใดนะครับเนาะ เพราะว่าคันมัน ขึ้นมาอีกจักยี่สิบเซนหรือสามสิบเซน ทงนี้ก็สิรอดครับเขาทงนี้ ก็สิรอดนะครับเนาะคันหลายกว่านี้ก็ ก็คือสิบ่รอดคือกันเดี๋ยวเราไปเบิ่งทาง บ้านโนนตาลไปบ้านกุดเวียนครับว่าสถานการณ์เป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ หลังวัดบ้านโนนตาลนะครับ วัดตาลเรื่องนะครับ ที่เราเหลียวเห็นนี่คือถนนที่ไป บ้านกุดเวียนครับ ตอนนี้ก็ท่วมแล้วนะครับเนาะ รถเก๋งนี่ก็ไปบ่ได้แล้วครับ รถกระบะก็ไปยากอยู่ครับเบิ่งท่าทาง นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาธงแดงมาปักริมถนนไว้แล้วครับว่า ให้รถกู้ภัยเนาะครับเข้าไปรถของยกสูงนะครับที่เข้าไปได้นะครับ ธงนี้เป็นธงของ บ้านโนนตาลก็จมหมดแล้วครับมิดหมดแล้วครับบ่เหลือครับ เพราะว่าที่เป็นธงบ้านโนนตาลธงบ้านกุดเวียนนะครับ อันนี้คือตีนบ้านนะครับ บ่เหลือครับทางกู้ภัยเพิ่นกำลังสิมาตั้งเต็นท์อยู่แถวนี้ด้วยครับตอนนี้นะครับเพิ่นก็เอาเรือมาจอด เรือกู้ภัยนะครับเนาะ พี่น้อง พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพนะครับ พี่น้องบ้านโนนตาลพี่น้องบ้านกุดเวียนนะครับเนาะเบิ่งเอาครับน้ำปีนี้ครับ มื้อนี้วันที่สิบห้าตุลาครับ น้ำยังขึ้นเรื่อยๆนะครับยังบ่ทันลดอยู่ครับ ครับอีก ผมว่าคงอีกสิเป็นเดือนนะครับ ตอนนี้มันบ่ทันได้นิ่งอยู่ครับน้ำมันยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ก็เลยบ่รู้ว่าระดับน้ำสิสูงส่ำใดตอนนี้สภาพ อานิวัดบ้านโนนตาลนะครับเนาะน้ำก็เริ่มแย่เข้าไปกำแพงนะครับ ในหมู่บ้านก็ถนนเส้นที่มันต่ำก็มีเริ่มน้ำเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าก็คือปีนี้ก็ภาวนาบ่ให้มันรุนแรงครับอย่าเสียคือปีห้าสี่เนาะครับเนาะปีห้าสี่บ้านโนนตาลนี่ถนนบ้านโนนตาลนี่ท่วมเหมือนกันครับ ปีนี้ผมก็คิดว่าภาวนาบ่ให้มันรุนแรงนะครับตอนนี้เขาก็เสียหายแล้ว นะครับเราเสียหายแล้วกุด บ้านกุดเวียนก็เป็นเกาะแล้วแหละครับกุดเวียนไข่นุนตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็จบการรายงานไว้แค่นี้ครับผมจะเดินทางไปทางบ้านมะค่าอีกที่หนึ่งครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ หลังวัดบ้านโนนตาลนะครับวัดตาลเรื่องนะครับ ที่เราเหลียวเห็นนี่คือถนนที่ไป บ้านกุดเวียนครับตอนนี้ก็ท่วมแล้วนะครับเนาะ รถเก๋งนี่ก็ไปบ่ได้แล้วครับ รถกระบะก็ไปยากอยู่ครับเบิ่งท่าทาง นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาธงแดงมาปักริมถนนไว้แล้วครับว่า ให้รถกู้ภัยเนาะครับเข้าไปรถของยกสูงนะครับที่เข้าไปได้นะครับ ธงนี้เป็นธงของ บ้านโนนตาลก็จมหมดแล้วครับมิดหมดแล้วครับบ่เหลือครับ เพราะว่าที่เป็นธงบ้านโนนตาลธงบ้านกุดเวียนนะครับอันนี้คือตีนบ้านนะครับ บ่เหลือครับทางกู้ภัยเพิ่นกำลังสิมาตั้งเต็นท์อยู่แถวนี้ด้วยครับตอนนี้นะครับเพิ่นก็เอาเรือมาจอด เรือกู้ภัยนะครับเนาะ พี่น้อง พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพนะครับ พี่น้องบ้านโนนตาลพี่น้องบ้านกุดเวียนนะครับเนาะเบิ่งเอาครับน้ำปีนี้ครับ มื้อนี้วันที่สิบห้าตุลาครับ น้ำยังขึ้นเรื่อยๆนะครับยังบ่ทันลดอยู่ครับ ครับอีก ผมว่าคงอีกสิเป็นเดือนนะครับ ตอนตอนนี้มันบ่ทันได้นิ่งอยู่ครับน้ำมันยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ก็เลยบ่รู้ว่าระดับน้ำสิสูงส่ำใดตอนนี้สภาพสถานีวัดบ้านโนนตาลนะครับเนาะน้ำก็เริ่มแย่เข้าไปกำแพงแล้วครับ ในหมู่บ้านก็ถนนเส้นที่มันต่ำก็มีเริ่มน้ำเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าก็คือปีนี้ก็ภาวนาบ่ให้มันรุนแรงครับอย่าเสียคือปีห้าสี่เนาะครับเนาะปีห้าสี่บ้านโนนตาลนี่ถนนบ้านโนนตาลนี่ท่วมเหมือนกันครับ ปีนี้ผมก็คิดว่าภาวนาบ่ให้มันรุนแรงนะครับตอนนี้เขาก็เสียหายแล้ว นะครับเราเสียหายแล้วกุด บ้านกุดเวียนก็เป็นเกาะแล้วนะครับกุดเวียนไข่นุนตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็จบการรายงานไว้แค่นี้ครับผมจะเดินทางไปทางบ้านมะค่าอีกที่หนึ่งครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมยืนอยู่ ถนนสาย สามศูนย์ศูนย์หนึ่งครับทางหลวงชนบท บ้านปอแดงมะค่านะครับเนาะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กิโลเมตรที่ประมาณ สิบสองครับ ใกล้สิฮอดบ้านมะค่าครับกิโลเมตรที่สิบเอ็ดขออภัยครับใกล้สิฮอดบ้านมะค่าครับผมเลี้ยวไปทางหน้านี่คือบ้านมะค่าเนาะครับเนาะ ข้างหลังผม คือบ้านโนนตาลครับซึ่งผมไปมาเมื่อกี้นี้นะครับ ธงทั้งซ้ายมือนี่เห็นว่าน้ำมันขึ้นมาเต็มหมดแล้วครับท่วมใกล้เคียงปีหกสิบแล้วครับ น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันลดแล้วก็บ่ทันนิ่งนะครับ ธงหน้าแถบนี้ก็ แถวนี้มันเป็นแอ่งกระทะครับมันจะมีท่อลอดอยู่บริเวณผมยืนนี่นะครับ เป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับสองแถวเป็นท่อลอดครับลอดครับนี่ ครับแต่เห็นธงฝั่งทางด้านหลังผมนะครับธงนี้ ยังน้ำบ่ท่วมนะครับเนาะน้ำเข้าไปบ้างเหมือนกันแล้วก็มีน้ำเออเห็นคือกันนะครับเออเห็นคือกัน เพราะว่าน้ำมันปล่อยออกบ่ได้นะครับเป็นแอ่งกระทะ ถ้าปล่อยหลุดเข้ามาตรงนี้ก็สิท่วมคือกันครับบ่ต่างกันกับฝั่งนี้นะครับเนาะ สิเป็นทะเลจริงๆคือกันครับ เพราะฉะนั้น ธงที่เห็นนี่ก็คันผมมองไปนี่ก็สิเป็นหนองเบนนะครับ พี่น้อง อาจจะ พี่น้องบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ตรงไปก็สิเป็นหนองเบน จากหนองเบนก็สิเป็น คูหนองบัวนะครับ หลุดจากคูหนองบัวก็สิเป็นเรื่องเปื่อยครับพี่น้องหลุดจากเรื่องเปื่อยก็สิไปออก พุ่นละครับเขตกาฬสินธุ์ครับเขตกาฬสินธุ์ลงแม่น้ำซีนะครับเนาะลงแม่น้ำซีไหลลงไปหาฝายวังย่างนะครับ อันนี้คือฝายวังย่างกันนี่จะมีผลกระทบนะครับ คือระดับน้ำจากฝายวังย่างเขาก็สามารถวัดจาก วัดกันได้ว่าทั้งนู่นขึ้นก็คือทั้งพี่ก็ขึ้นเหมือนกันครับ ขึ้นบ่ต่างกันนะครับเนาะคันเพิ่นขึ้นสิบเซนนะครับก็จะขึ้นสิบเซนคือกันครับ นี่คือของบ้านมะค่า ก็ท่วมหมดแล้วครับตรงนี้ บ่ได้กินหรอกครับถึงน้ำสิลดลงก็บ่ได้กินเพราะว่าช่วงเขากำลังตั้งท้องเนาะครับเนาะ เหลียวฮอดบ่เห็นใบเขาคันมองไปข้างหน้านะครับเนาะมันเป็นแอ่งกระทะ ที่สูงก็ยังเห็นเขาอยู่นะครับหน้าไผอยู่ที่สูงเพิ่นก็ยังพอได้อยู่นะครับเนาะ แต่ฝั่งตรงข้ามนี่หลุดเข้ามาได้ครับเพิ่นอุดท่อลอดที่ผมยืนอยู่นี่ นะครับเป็นท่อ สองแถวนะครับเป็นท่อสี่เหลี่ยมเอิ้น box culvert นะครับนะภาษาช่างเพิ่นเอิ้น box box culvert นะเป็นสองแถว ครับคันลอดไปได้ก็ คันมันมุดพังไปได้ก็ท่วมคือกันครับบ่ได้กินข้าวฝั่งตรงข้ามนะครับเนาะ ผมก็ขอจบการรายงานนะครับ ซึ่งผมรายงานมาจาก ทงน้องเดินนะครับหวันวังบัวเขามาหา บ้านเปื่อยน้ำบ้านโนนตาล จากโนนตาลผมก็ไปเบิ่งถนนที่จะไปบ้านกุดเวียนนะครับเนาะ จากหลังจากนั้นก็มาอยู่ถนนบ้านโนนตาลบ้านมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องกันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยอยู่ที่อยู่แถวตำบลมะค่านะครับตำบลมะค่าตำบล กุดใส่จอตำบล ขามเฒ่าพัฒนาครับ พี่น้องปีนี้ ไผอยู่ที่ลุ่มนะครับที่เคยท่วมปีหกสิบปีห้าสี่บ่รอดแล้วครับท่วมคือกันครับเนาะท่วมคือกัน ผมก็ขอจบการรายงานไว้เพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ